จังเลย
สวัสดีพี่น้องเมื่อสมูสุคนเด้อหรือฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ มื้อนี้ก็บ่พบบ่พ้อกับน้องสมใจคือเก่าเนาะพี่น้องปากนี่ก็บาดนิดหน่อยพี่น้องเพราะน้องใจมันออกเลือดน้อยก็เลยต้องใส่นี่มันออกเลือดพี่น้อง พี่น้องสมใจเพิ่งเมื่อแต่ไซโปนพี่น้องก็อยู่บ้านบ่ใจคือเก่านี่พี่น้องก็กินมี กินแจ่วนำพี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องหิวข้าวแล้วสมใจก็เมื่อพี่น้อง ไป
เอาออก ตัวอะไร นั่งนี่ก็ได้ไปนั่งนี่ก็ได้
น้องมันยังอยู่อีก ตอนพี่น้อง เมนูคือมีพี่น้องนี่ ตำมีแล้วก็แจ่วปลาพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้องแจ่วปลา มาพี่น้องกินนำกันพี่น้องี
สบายด สบายด
กินนำกันเด้อพี่น้องนี่ข้าวเหนียวสดๆพี่น้อง
ี
มาพี่น้องกินนำกัน
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันกะสิบ่เห็นปานใดเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนี่
พออ่านคาตังกองน้ำใจหักเลยพี่น้องฮัก จับได้ตังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง
แซ่บเด้อพี่น้อง
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
เป็นแก้วเนาะ
ป่นปลา
เย็นเนาะ
ใช้ข้าวจังบ่เจ็บท้องเนาะ
อันนี้มันจะไปได้เนาะของนอน
แซ่บอีหลีพี่น้อง
เอาบ่
หิวข้าวเลยพี่น้อง น้องใจก็เพิ่งเมื่อแต่ซื้อปูนะพี่น้อง ใจมารับ
โอ้ยาวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ยาวแห้ง
พี่น้องโบเฮ็ดนี่น้องต้อมพี่น้องบ่ชัดกับน้องมดพี่น้อง บ่ได้ซื้อคาต้องกองพี่น้อง มีเงินน้องใจซื้ออีกใหม่พี่น้อง
โอ้เนาะมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้อง ลงก่อน
ยั่วๆเนาะพี่น้อง
มากินนำกันตอน9 โมงเลยพี่น้อง อร่อยมาก
นุ่มเนาะพี่น้อง
อุ่นเลยบ่ได้กินแซ่บเนาะ
นุ่มมันนุ่ม
แต่เดินกินตัวหนึ่งค่อยเนาะ
นุ่มไม่ดีเนาะ
น้องวีน่ากะ น่าจะนอนแล้วมั้งพี่น้อง ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງ ໄປກິນນ້ຳກ່ອນ ເຜັດ.
ທົນບໍ່ໄຫວແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເຜັດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງໝົດ ນ້ອງຕ້ອມໃສ່ປະມານ
ນ້ອງສົມໃຈກັບນ້ອງ
17 ໝາກເດ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ 17 ໝາກ. ຕອນນັ້ນເຮົາກິນຕອນຄລິບກ່ອນກະໃສ່ຕອນນັ້ນ 33 ໝາກພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງຕ້ອມລະເກັ່ງແລ້ວ ກິນເຜັດ.
ນ້ຳເບິດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວ ນ້ຳເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແຊບ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນເດີ ຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ.
ຊື້ມາມ່າມາສອງຫໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໝົດ ໝົດ ກົດເປັນຈຸດໆ ຕັດ ເປັນຫຍັງ ແລ້ວກໍສີແດງ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ກໍຈະອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈະໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສອງຫໍ່. ເອົາພີ່ນ້ອງ ຄລິບນ້ອງໃຈກໍພໍສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເດັກໆຈະໝົດພີ່ນ້ອງ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນ້ອງໃຈຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຄັນນ້ອງສົມໃຈພູດຜິດພາດປະການໃດຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງໃຈຂໍລາໄປກ່ອນເນາະ ສະບາຍດີ. ນ້ອງໃຈຂໍຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຊ່ອງນ້ອງສົມໃຈ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງສົມໃຈໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ.